สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ผมได้ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับถ่ายคลิปการทำเตาเผาถ่านแบบง่ายๆ แต่ใช้งานได้จริงนะครับและปรากฏว่า มีหลายท่านนะครับสนใจอยากจะได้วิธีทำอย่างละเอียดผมก็รับปากไว้และวันนี้ผมก็เดินทางมาที่จังหวัดชุมพรอีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่บ้านของคุณโอ้เจ้าของนวัตกรรมนะครับก็เดี๋ยวจะไปเจอกับคุณโอ้ซึ่งเตรียมอุปกรณ์เตรียมของ ไว้ให้เราแล้วนะครับสวัสดีครับพี่โอ้นี่แนะนำ
อ่ะ สวัสดีครับ <laughs>
คุณโอ้
ครับ
เจ้าของนวัตกรรมก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยววันนี้คุณโอ้จะพาเราไปทำ
อ่า
เตาเผาถ่าน
ครับครับยินดีครับ
นะครับ
<laughs>
<laughs> ก่อนที่จะไปสาธิตการทำเตาผมว่าพาไปดูบรรยากาศรอบๆครั้งนู้นที่ผมมามีเตาเดียว
อ่าครับ
นี่เนี่ยครับ
อ่า ครับ
เตาเผาถ่าน
เตานี้คือย้ายจากเตาเดิมที่เผามาเจ็ดปีแล้วแล้วก็ย้ายมา
ครับ อันนี้คุณโอ้บอกว่าเจ็ดปีแล้วนี่ก็ยืนยันว่าอายุการใช้งาน
อ่า ครับ
ทน
คิดว่า
นาน
ทนทาน
นะครับนี่นี่ก็คือเหมือนกับ เผาแล้วก็ปิดไปในนี้ก็คือมีถ่าน
<laughs> มีถ่านครับอันนี้เพิ่งเผาเมื่อวานตอนเย็น
มีถ่าน ที่เห็นว่ามันเป็นเตาเผาถ่านแบบง่ายๆลงทุนไม่ถึงพันบาทไหมครับถ้าผม
ครับอ่าหนึ่งเตานี่ต้นทุนจะอยู่ประมาณพันเศษๆอ่าต้นทุนจะอยู่ประมาณไม่เกินพันห้า
ถึงไหม ครับ อ๋อพันเศษเศษ อ่า ไม่เกินพันห้าโอเคทีนี้เราไปดูกันว่า
ครับอ่าครับ จะด
จะต้อูงทำเนี่ย
อ่า
มันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับอ่า
นะ ครับ ไป อ่าเชิญครับเชิญ อ๋อนี่โรงใหม่
ครับผม
โอ้นี่ก็มีสองเตาแล้วกำลังจะทำเตาที่สาม
อันนี้โรงเรือนใหม่ แล้วก็ ของเดิมมีอยู่แล้วสองเตา
ครับ
อันนี้กำลังเริ่มที่จะทำเตาที่สาม
ครับ
ครับ
อ๋อนี่ไงมันมีเตาที่เปิดอยู่ไหนเรามาดูสักนิดนึง
ครับอันนี้เตาเตาที่ทำสำเร็จแล้วจะอยู่ลักษณะแบบนี้
นี่ ครับ ครับ
เตาที่ใช้งานผ่านการใช้งานแล้วแล้วก็มีเตาที่มีถ่านก็มีอ่าไล่ดูได้ครับ
ครับ อ๋อนี่มาดูเลยครับ
อ่า
ที่ที่เผาถ่านแล้วถ่านมันจะกองอยู่เป็นระเบียบแบบนี้นี่เองนะฮะ
ครับ ครับ อ่า
อืม นะ
อันนี้ตอนที่เราเรียงฟืนเราก็เรียงกันเต็ม
ครับ
แต่พอมันสุกเป็นถ่านแล้วมันก็จะเหลือว่าประมาณนี้
มันจะยุบลงไป
ครับ
แล้วน้ำส้มควันไม้ได้สักเท่าไหร่ครับ
อ่า น้ำส้มควันไม้นี่จะได้ตั้งแต่สองลิตรไปจนถึงสี่ลิตร
ครับ
ถ้าเป็นไม้สดจะได้น้ำส้มมากแต่ได้ถ่านน้อย
ครับ
ถ้าเป็นไม้ที่แห้งจะได้ถ่านมากได้น้ำส้มน้อยลง จะสลับกันแบบนี้แต่โดยเฉลี่ยแล้วก็จะ
อ๋อ ครับ
ทำให้มี รายได้ไม่ต่ำกว่าสามร้อยบาทต่อเตา
ครับเนี่ยสามร้อยถ้าห้าเตา วันหนึ่งพันห้าแล้ว
ครับ
นะอ่าครับ ไปดูกันว่ามันต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
ครับผม
อ่ะเอาอุปกรณ์ก่อนเลยนะครับ
อุปกรณ์นะครับอันนี้เป็นไม้แบบ ไม้แบบที่จะไว้รองเพื่อ หนุนท่อเพื่อเพื่อรองท่อบ่อ
อ่า
แล้วก็มีท่อ
ครับ
ท่อซีเมนต์เม็ดยี่ความกว้างเม็ดยี่
ท่อซีเมนต์
แล้วอันนี้เป็น เหล็กวงท่อ แปดสิบเซน
เหล็กเส้นหนึ่งขนาดเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณสี่มิล
สี่มิล
นะครับ
อ่าครับอ่าอ่า
แล้วก็มี อิฐแดง
อิฐแดงครับ
อ่าอิฐแดงอิฐมอนเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบก้อน
ครับ
แล้วก็ มาเป็นซีแพคหรืออิฐบล็อกเนี่ย
ครับ
เจ็ดก้อนอันนี้ผมได้ใส่ใส่ดินที่ผสมแกลบ
เจ็ดก้อน
ใส่ไปในรูนี่เรียบร้อยแล้ว
นี้ใส่ไปเพื่ออะไรครับ
ใส่เพื่อให้มันแข็งแรง
แข็งแรงครับผมครับแล้วดินที่ใส่ข้างในนี้เป็นแบบไหนครับ
<laughs> ครับ จะที่จะเข้าเตา เนี่ยครับเป็นดินที่เตรียมไว้ปั้นเตาดินนี้สังเกตว่าตรงไหนที่มีปลวกขึ้นแล้วเราขุดไปสักสามสิบเซนเนี่ยเราจะเจอดินประเภทนี้
อ่า ครับ
คือไม่จำเป็นต้องเป็นดินเหนียวมาก
ครับ
ครับเราก็ใช้ดินตรงนั้นแหละมาผสมน้ำแล้วก็ผสมด้วยแกลบอันนี้เป็นแกลบดิบ
ครับ ครับ คือผสมเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้แต่วันนี้เดี๋ยวจะผสมให้ดูนิดหน่อยแล้วครับ
ครับ อ่าครับเนี่ยเราพอเราใส่ดินแล้วก็เติมแกลบลงไป
ครับ ครับ ครับ
ครับ ปริมาณก็ต้องสังเกต
ครับ
สังเกตว่าถ้าแกลบมันมากเราจะปั้นไม่ติดแต่ถ้าดินมันมากเกินมันก็จะเละเกินไปทีนี้ก็มีข้องอเหล็ก อีกหนึ่งอันมีไว้เพื่อเป็นปล่องขึ้นสำหรับเนี่ย คือมันจะต้องใส่ข้องอเหล็กเข้าไป
ครับอ่า
แล้วก็ใช้ปล่องนี้สวมขึ้นมา
ครับ
อันนี้ สี่นิ้วอันนี้เป็นข้องอเหล็กสามนิ้ว
ครับ
จากนั้นก็จะมีท่อใยหิน
อ้าวท่อใยหินขนาด
ท่อใยหินขนาด
สี่นิ้ว
สี่นิ้วยาวหนึ่งเมตรที่จะเป็น
ไอ้หนึ่งเมตรนี้ก็คือท่อนนี้ใช่ไหม
ครับคือท่อ ครับคือท่อที่
มันก็คือท่อนนี้
ครับก็จะมี ฝาเหล็ก
ฝาเหล็ก
อ่าฝาเหล็กนี้ก็ซื้อที่เดียวกับข้องออันนี้เป็นเหล็กสามมิลเส้นผ่าศูนย์กลาง
ครับ
แปดสิบสามเซน
แปดสิบสามเซน
เพราะว่าอันนี้มันแปดสิบ แปดสิบแล้วเราก็ตัดแปดสิบสาม
อ๋อ ครับ
แล้วมันก็จะปิดได้
หมดแล้วนะอุปกรณ์
ครับ อุปกรณ์มีเท่านี้ครับ
ลงมือทำเลยไหมครับตอนนี้พี่โอจะทำตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ้าว ครับเนี่ยผมปรับพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้จะตั้งเตาเลยอ่า
จะทำตรงนี้ ครับ โอเคโอเคเริ่มเลยครับ
ครับทีนี้ก็เริ่มจากจะต้องวางขอนช่วยก่อน
ครับ ครับ
ขอนไม้นี่จะมีลักษณะผมจะตัดเท่าๆกับอิฐบล็อกคือเจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วแต่ว่าตรงส่วนปลายนี่จะให้เรียวลงไปเพราะระดับพื้นที่ไม่เท่ากันเราจะสามารถเลื่อนปรับ
อ๋อเหมือนลิ่มเหมือนลิ่ม
กลับเป็นลิ่มอ่าครับถ้าเราเว้นระยะไม่ดีตอนที่เราจะวางอิฐบล็อกเข้าไปแทนมันจะติด
ครับ อันนี้ก็วางเป็นรัศมี
ครับ
วงกลม
อ่า ครับจากนี้ก็เดี๋ยวผมจะวางท่อแล้ว
ครับ ครับ
ท่อเราก็จะมีเหล็กเนี่ยจะช่วยได้เยอะ
อ๋อครับ
เหล็กเสียบเข้าไปในรูเนี่ยเสียบเหล็กเข้าไป
ปึ๊บอ่า
ครับเหล็กตัวนี้จะช่วยเราทำงานคนเดียวได้วางที่ขอนไม้
อ่าสุดยอด
อันนี้ อันนี้ถ้าเราจะยกกับเหล็กนี้เราจะไม่มีกำลัง
ครับ
เราก็อาศัยเหล็กชะเลง
ครับ
ช่วย เนี่ยแล้วก็หนุนเข้าไป
อ่าครับ
อย่างเงี้ย หาระดับให้ได้จะวัดด้วยสายตามันก็ได้
ครับนะครับทีนี้ยังไงต่อครับ
ทีนี้ เราก็จะใช้ ซีแพค เข้าไปรองแทนขอนไม้เพราะว่าท่อลูกนี้จะต้องอยู่บน ซีแพค เพื่อให้มีหน้าเตา
อ่าแต่ว่าถ้าเอาไอ้เนี่ยมาใช้เลยตั้งแต่แรกเนี่ย
อ่า
มันแคบหน้ามันแคบ
ครับมันจะล้มไปอ่าพอเรายกคนเดียวนี่ไม่มีทางยกได้
มันจะล้ม อ่า ครับครับอ่าทีนี้
อ่าทีนี้ผมก็จะเริ่ม
ครับ อ่า
เริ่มจากหน้าเตาก่อนเลยนะครับ
เจ็ดก้อนนี้ก็คือเดี๋ยวจะเห็นตำแหน่งว่ามันวางยังไง
ครับเดี๋ยวจะมีตำแหน่งวางครับ
ครับผม ก็ให้ให้ให้ผู้ชมหันมาดู
ครับ
ของสำเร็จทางนี้นิดนึงนะ
ครับ
ก็คือนี่แหละนะสองก้อนก็คือจะเป็นก้อนนี้กับก้อนนี้ใช่ไหม
ครับ ครับผมครับใช่ครับ
นะ
ความกว้างก็
ความกว้าง
เท่ากับอิฐนี่อีกเนี่ยพอเราเพื่อที่จะปิดเตาก็สี่สิบ สี่สิบเซนความกว้างของอิฐเนี่ยแต่อันนี้เดี๋ยวเราก็จะ
อ่า
ดันเข้าไปแทนไม้แต่ทีนี้ถ้ามันสูงกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องปรับพื้นอ่าอันนี้ผมสาธิตตอนวางก่อนดีกว่า
ครับ ครับผม
ว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนบ้าง ระยะห่างก็ประมาณหก หกสิบห้า
ก็คือเจ็ดก้อนเนี่ยก็จะเป็นปากเตาเสียสองก้อน
ครับแล้วก็ปิดหน้าเตาหนึ่งก้อน
ปิดหน้าเกาหนึ่งต้อนสามเหลือสี่
ครับ สี่
นะก็
ที่ที่จะเอามารองเนี่ย
ครับก็เป็นรัศมีสี่แฉก
ครับ
นะมาลองครับ
ทีนี้เราก็จะต้องดันอิฐเนี่ยเข้าไปเพื่อไปแทนขอนไม้ อ่าได้แล้ว โอเค ทีนี้ เราก็จะต้องดูความลึกของ หัวก้อนอิฐหัวก้อนอิฐนี้เราก็จะใช้เหล็กวงท่อแปดสิบ
ครับ
เป็นตัววัด จะต้องให้อิฐบล็อกเนี่ยมารับกับเหล็กนี้ให้ได้ทุกมุม
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็ตื้นไป ต้องเอาเข้าอีก
คือเมื่อกี้เนี่ยเราแค่แบบแหย่ไอ้ก้อนอิฐเนี่ยเข้ามาแบบ คร่าวๆ
ครับ
แต่ตอนนี้นี่ก็คือจะเอาระดับจริงแล้ว
ทีนี้เราว่า ครับระดับจริงว่ามันจะต้องอิฐนี้จะเอาเข้ามา
ครับ
ลึกตื้นอย่างไร
ครับ อ่าเดี๋ยวผมช่วยจับไว้นิดนึงนะครับ โอเคครับอ่า
อ่าได้
ได้ อ่า
อ่าได้
ได้
ต้องพยายามให้เหล็กนี้มี รัศมีที่เหลือนี่ให้เท่าๆกันครับ
มันเข้าเท่ากันครับ อ่าครับ
อ่าครับได้
อ๋อแค่เอาหัวรับไว้นิดนิด
ครับ
ผมถามพี่โอ้ยนิดหนึ่งไอ้ไอ้เหล็ก เส้นวงเนี้ยมันจะทำหน้าที่อะไรครับ
เหมือนกับเป็นแบบทำให้เราก่อก่ออิฐง่าย
อ๋อเดี๋ยวเราจะเอาไอ้อิฐมอนเนี่ยมาก่อ
ครับ ก่อก่ออยู่อ่าก่อไปตาม
เป็นชั้นใน ตามแนวนี้
แต่ตัวนี้ผมคาดว่ามันจะช่วยรับน้ำหนักกดทับ
ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เอาลิ่มออกละ
ครับ
ครับเนี่ยก็ใช้แม่ไอ้ใช้แฉลงมาช่วยเหมือนเดิม
อ่า ครับ
พอเอาลิ่มออกมันก็จะเห็นว่า
อ่า
นี่คือ
โครงสร้าง
โครงสร้างอ่า
ทีนี้พอเราวัดได้ขนาดนี้ทีนี้ก็จะเริ่มแต่งหน้าเตา
ครับ
เอาเหล็กเส้นนี้ออกไปก่อนเพื่อที่จะแต่งหน้าแต่งหน้าเตาแต่งท้องเตา จากหน้าเตาไปจนถึงท้องเตาครับ จะต้องมีความลึก อันนี้เพื่อเป็นเพื่อให้เป็นทางเดินไฟ
อ๋อ
อ่าเป็นร่อง
อันนี้
เน้นเน้นตรงตรงกลางกลางนี่ให้ลึกหน่อยหนึ่งเพราะตรงข้างๆนี่เดี๋ยวก็ต้องใช้ดินช่วยดินเหนียวผสมแกลบ
ถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าจากระดับไอ้หัวอิฐบล็อกเนี่ยไปถึงไอ้ท้องกระทะเนี่ยท้องกระทะมันจะลึกลงไปกว่าไอ้นี่สักกี่เซนฮะ
ไม่ค่อยมีจะมีผลคือว่า
เซนสองเซนนะไม่เยอะนะ
ครับก็ใกล้เคียงไม่เยอะครับ
ไม่เยอะครับ
หรือจะเท่ากันทั้งหมดก็ได้เพราะเพราะตัวแปรสำคัญเดี๋ยวจะอยู่ตรงที่
ครับ เราจะฉาบดินขึ้นมา
slope slope ดินขึ้น
อ่าครับแล้วตัวขอบกระทะมันจะอยู่ตรงไหนครับ
ครับ ก็จะอยู่นี่อยู่หัวมุมอ่าหัวมุมอิฐนี่พอดีครับ
รัศมีไอ้ อ่ารัศมีวงกลมไอ้
ครับ อ่าเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ
ครับอืมครับ
อ่าแล้วครับทีนี้ก็นำอิฐแดง เข้ามาเตรียมเลยเราจะเริ่มต้นด้วยการเนี่ยใช้เหล็กวงแปดสิบเซนนี้วางระยะก่อนเพื่อจะง่าย
อืม ครับ
อันนี้ถ้าเราก่อแล้วมันค่อนข้างจะล้ำมาข้างหน้าไม่เป็นไร
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าถ้ามันเยื้องไปมากมันจะติดยังไงมันจะติดไอ้เอ่อท่อนี้ยังไง
ก็บางทีเราไม่ได้ดูให้ดี
ครับอ่า
เนี่ย
ครับ
มันมาเงี้ย
ครับ
พอเราใส่ท่อนี้ไปปั๊บไม่ลงถ้าอ่าถ้าว่าข้องอมันล้ำมากอย่างเงี้ยไม่ลงถ้าท่อตัวนี้ไปเบียด
ไม่ลง อ่า ครับ
อันนี้มากเกินไปมันจะทำให้ท่อแตกง่าย
เพราะไอ้นี่เนี่ยมันจะมีความร้อนขึ้นตลอดเวลา
ครับมันมันมีความร้อนสูง ครับนี่ข้อข้อควรระวัง
ครับครับ
<laughs> ทีนี้เราจะต้องใช้อิฐแดงเนี่ยช่วยเป็นฐาน
ครับ
อ่าอ่าแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวดินที่ผสมแกลบเนี่ย จะใช้เป็นตัวยึด คือช่องว่างพวกนี้เราสามารถใส่ ใส่หินใส่เศษอิฐเข้าไปช่วยได้ เพื่อเป็นการประหยัดดิน
ครับ ดินผสมแกลบผสมฟางนี่มันจะ
มันจะช่วยระบาย
มีแรงยึด
อ่าครับ
แล้วมันก็
ไม่ให้แตกร้าว
ครับ
ดูเหมือนจะหนืดเกินเราก็เพิ่มน้ำถ้ามันใกล้จะมืดไม่ทันจริงๆก็ใช้มือเลย
<laughs>
เพราะว่ามันช้าไปตะเกียง
ตอนนี้เลยใกล้มืดได้ครับเอาเลย
ครับ <laughs>
ตอนนี้เป็นไฮไลท์นิดนึงก็คือว่ามันจะเป็น ช่วงที่มีไอ้ตัว
มีตัวตั้งท่อตัวท่ออ่า
ข้องอ แล้วก็ท่อที่จะรับควันออกไปด้วยนะฮะ
อ่านี้ลองเอาอิฐหนุนดูแล้วด้านหน้านี่จะเอาตะปูดัก ไว้ก่อน อย่าให้มันท่อมันไหลมาอ่าอยู่แล้ว
อืม
อันนี้พอเราก่ออิฐอิฐมันจะอยู่ ไปประมาณนี้อ่าท่อ
มันจะได้ไม่ไปติดท่อ
<coughs> ครับต้องระวังมากเลยครับจุดนี้ครับ
ครับ
อ่าอันนี้ผ่านแล้ว จะต้องเทปูนปิด ถ้าไม่เทปูนก็ดินจะต้องอยู่บน ก้อนอิฐสองก้อนนี้
อ่าครับ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้น
ขออนุญาตเออขอโทษด้วย
จริงๆแล้วมันมีขั้นตอนต้องทำหน้าเตาก่อนนิดนึง
ครับ เตรียมไว้ ครับ
ครับ
อ่า อันนี้เป็นโฟมก็ได้เป็นไม้เป็นอะไรมันไม่อ่อนจนเกินไป
ครับ
แต่ไม้นี้ผมก็ทำไว้สำหรับ
ก็เอามารอง
ริม ครับรองริมรองรองอันนี้
ครับ ครับ
รองแบบของผมเนี่ย
ครับ
ไม่ให้มันหล่นลงไป
ครับ
ทำแบบง่ายๆ
เดี๋ยวพอปูนแข็งตัวอะไรแบบนี้แล้วเราก็จะดึงออก
ครับ
ครับ
อ่าจากนั้นเราก็จะเทปูนปิดแต่อันนี้ผมผมทำสำเร็จไว้แล้ว
ทำแบบไว้แล้วนะครับ
ทำแบบไว้แล้วครับ
ครับ
ปูนเนี้ย พอโดนความร้อนมันก็อาจจะแตก
ครับ
แต่มันไม่มีปัญหาแล้วเมื่อดินมันจะเป็นตัว ยึด
ครับ
นะครับอันนี้อยู่ข้างในอันนี้เจตนาเพื่อจะไม่ให้ดินหล่นลงไป
ครับ อืม
เนี่ยครับจากนี้เดี๋ยวก็จะเอาดินโปะหมดเลยมองไม่เห็นปูน
ครับ ครับ ครับ
อ่า
เสร็จแล้วก็ก่ออิฐต่อ
อ่าทีนี้ก็ ไปต่อ
ครับ
ก็อิฐมาสักสามชั้นแล้วใส่เหล็ก ครั้งหนึ่งล่างสุดนี่เส้นหนึ่งแล้วพอมาถึงกองกลางๆนี่ก็อีกเส้น พอพอใกล้จะเต็มนี่ก็อีกเส้นหนึ่ง
อันนี้คือชั้นสุดท้ายก่อให้มัน
อ่าชั้นสุดท้ายแล้ว
พอดีกับขอบปูนด้านนอกใช่ไหมครับ
ครับ
ขอบปูนด้านนอก
สูงกว่านิดหน่อยต่ำกว่านิดหน่อยไม่เป็นไร ขั้นตอนต่อไปนี่ก็จะมาตกแต่งหน้าเตาเพราะว่าปูนนี้ไม่ทนไฟ ตัวที่จะ ทนความร้อนได้คือดินที่ผสมแกลบ ครับขออนุญาตมาเอาดิน ตรงนี้ไปปิดข้างเตาคือถ้าจะใช้ดินเหนียวผสมแกลบทั้งหมด มันก็เป็นการสิ้นเปลืองแล้วก็ล่าช้า ทีนี้เราก็ใช้ดินปกติ นะครับเอามาถมช่องว่าง เนี่ย ถมปิดช่องว่างอันนี้เราจะต้องถมไปจนถึงระดับอิฐ อิฐที่วางเป็นฐาน เพื่อว่าต่อไปเราใส่ทรายลงไปในช่องว่างนี้ทรายจะได้ไม่รั่วไหลลงมา แต่หลังจากถมดินอันนี้เสร็จก็ จะใช้ดินเหนียวที่ผสมแกลบเนี่ยแต่งทับ ฉาบปิด ภายนอกนี่สำเร็จแล้ว ทีนี้ก็จะมา ข้างในก็จะโปะเอาเอาดินเหนียวผสมแกลบเนี่ยมาปิด
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มฉาบข้างในนะครับ ก็ใช้ดินที่ผสมแกลบนี่แหละ เรียกได้ง่ายว่ามาเทเป็นลีน
อ่า
นะระหว่างไอ้ตัววงบ่อกับอิฐที่เราก่อขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเป็นพื้นที่รองรับทราย
ครับ
ที่เราจะใส่ลงไปใช่ไหมครับ
ครับทรายจะได้ไม่ไหลออก
อย่าไปเททับไอ้
ใช่ ช่วงท้ายนี้
<laughs> ท่อที่จะเป็นไอ้ระบายควันนะ
จะต้อง เว้น เว้นไว้สักสองเซนติเมตร
ครับ
ให้มี เดือยเหล็กโผล่ขึ้นมา ทีนี้ก็ยังเหลือ ตกแต่งฉาบ
ครับ
ให้ผิวมันเรียบ
ครับ พื้นเสร็จนี่ก็ต้องให้แห้งสนิทก่อน
ไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นครับคือแค่มัดเนี่ยช่วงนี้จะทำได้แล้ว
ไม่ใช่ครับหมายความว่าให้มันแห้งหมาดก่อน
ครับ
ค่อยเอาทรายใส่อย่าไปใส่ตอนที่เปียกๆอ่าครับ
ครับ ครับ ก็จะทิ้งไว้ก่อน
ครับ
คือก็เหมือนถึงว่าเตานี้สำเร็จแล้ว โอ้
คือพอฉาบเสร็จแล้ว
ครับ
สุดท้ายก็มาแต่งสโลปท้องเตา
ใช่
อ่างแอ่งกระทะท้องเตา
คือ ครับ
โอเค คือเวลาเราวางไม้ลงไปมันจะได้ตั้งอยู่บนนี้
ครับ อ่า
อ่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม้จะขวางไปแบบนี้ก่อน
ครับ ครับ
ชั้นหนึ่งแถวเดียว
พอฉาบเสร็จ ก็ รอให้ดินแห้ง แล้วก็ค่อย ทำขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่ท่อแล้วก็ใส่ทรายนะครับ
อันนี้ก็เป็นระยะที่พอดี หลังจากเราใส่ท่อนี้ลงไปแล้วก็ใส่ทรายได้เลย อันนี้ ท่อตัวนี้ เราจะปาดเป็นปากฉลามเพื่อไปต่อกับท่อสี่นิ้วเส้นตรงนู้นวัดเข้ามาสี่นิ้ว แล้วจากนั้นจะต้องตัดสี่ห้าองศา
แล้วเราต้องเจาะไอ้ตรงจุดที่จะเอาน้ำส้มควันไม้ตรงไหนครับ
เพื่อเพื่อ ก็เจาะด้านใต้
ครับ
เข้ามาก็ประมาณคือไม่ไม่ไม่จำกัด แต่สักสี่สิบขึ้นไป
สี่สิบเซน
สี่สิบถึงห้าสิบ
ก็คือเวลา
ครับ
ควันมันขึ้นไป
ครับ
มันไป กลั่นเป็นไอจากข้างบน
ครับ ใช่
แล้วมันไหลย้อนลงมา
ครับผม
อ่าแล้วก็มาเจอไอ้ตัวดักนี้
อ่า ตัวดักอ่าเจอเหมือนข้อไม้ไผ่ตัวเนี้ยอยู่ด้านล่าง
ครับ ครับ
ด้านล่างอ่าครับ
อ๋อต้องอยู่ด้านนี้อ่าครับ
อ่าถ้าดักบนติด
มันมันถึงจะเออใช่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 อ๋อตรงนี้เดี๋ยวเราต้องสวมท่อ
ติดรูอ่าครับ ครับเนี่ยเนี่ยท่อผมเตรียมไว้
ไหนไหนอ่า ครับอ่าไหนลองครับ
ท่อปีเนียมเนี่ย
อ่าครับ
เจาะรูไว้
อ่าต้องใส่ท่ออย่างนี้
ครับ ตัวนี้ถ้าเราเจาะพลาดเจาะไม่พอดี
ครับ
เดี๋ยวเราจะใช้กาว อันนี้เป็นตัวช่วยได้อย่างดีเราก็จะแก้ด้วยการใช้กาวมหาอุดเนี่ย แค่นี้ก็เยอะแหละ
ครับ
แล้วเราก็มาปิด
ขั้นตอนต่อไปที่จะทำ ก็คืออ่า
ติดตั้งเสา
โอ้จะติดตั้งเสาตัวนี้แล้วไอ้เสานี้ต้องสูงเท่าไหร่
เสานี้จากสูงจากพื้น สองเมตรห้า
สองเมตรห้าฝังลงไปในดินห้าสิบเซนอ่า
อ่า แต่คือให้จำสูตรมันง่ายๆ
ครับ
คือความสูงสองเมตรห้าสิบณระดับผิวดินเนี่ย
ครับ
สองเมตรห้าสิบกับความยาวสองเมตรห้าสิบเท่ากันเลย
คือถ้า ถ้าระดับของไอ้ตัว ดินที่จะฝังเสาเนี่ยกับไอ้ตัวฐานเตาเนี่ยเสมอกัน
ครับ
นะอ่า ผมทวนอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่า
นะ เสา สูงจากระดับระนาบ
อ่า
สองเมตรห้าสิบ
อ่า
นะครับห่างจากไอตัวปากปล่องอันโน้น
อ่าปากปล่องเตาเท่ากันอ่า
สองเมตรห้าสิบไอท่อนี้ สามเมตร
สามเมตรแล้วจะลงตัวพอดีสี่ห้าองศาครับแล้วจะเป๊ะ
เอียง ประมาณสี่สิบห้าองศา
อันนี้ผมจะกลบด้วยปูนซีเมนต์ ถ้าเราใช้ปูนช่วยขึ้นมาซีเมนต์ช่วยอยู่เป็นสิบปีมันก็ไม่ผุแล้ว
ครับ
อ่า แค่นี้แหละ
ชั่วคราว
ชั่วคราว
อันนี้ชั่วคราวก็
ครับ
ใช้ลวดมัดไว้ก่อน
ใช้ลวดมัดไว้ก่อนเพราะตัวนี้เราสามารถปรับหาระดับ ตรงปากปล่องให้พอดี
ครับ
เมื่อพอดีแล้วจะใช้ตะปูตอกยึด
ครับ
หรือว่าใช้วิธีอื่นก็ได้ คือท่อตัวนี้ไม่จำเป็นต้อง เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างว่าเราครอบมันเนี้ย
ครับ
ก็ให้มีระยะห่างสักนิดนึงถ้าไปเตะกันไปชนทีเดียวเนี่ยท่อตัวนี้จะเสียหายเร็ว
ครับ
มันจะไปเบรกน้ำหนักของท่ออันนี้
ในขั้นตอนของการทำเตานะครับผมคิดว่าถึงตอนนี้คนที่ดูคลิปนี้ก็คงจะนึกออกแล้วก็สามารถที่จะเอารายละเอียดขั้นตอนต่างๆที่โอให้เป็นวิทยาทานเนี่ยนะครับ ไปทำได้แล้วนะครับ แต่ว่าที่เหลือก็คือการเผา นะครับการใช้เตาละการเรียงฟืนนะครับซึ่ง เดี๋ยว ทางโอก็จะสาธิตนะครับการเรียงฟืนเพื่อเตรียมการเผา ให้ท่านผู้ชมได้เห็นพรุ่งนี้เช้าก็จะจุดเผาให้ได้เห็นกันเลยนะครับ